สาวอิสาน หลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูจ้า ใส่เห็ดใส่บักบวบเนาะ อันนี้ หน่อไม้ต้มไว้แล้วกับใส่กับน้ำย่านางจ้ะต้มให้หน่อไม้จืดก่อนพริก มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายตามชอบเลยเนาะ แล้วแต่คนมักจ้ะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะจ๊ะใส่ไปเลย เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราก็สิเอาอัน ข้าวเบียร์ใส่จ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะตอนปรุงรสจ้า เดือดแล้วจ้ะ เห็นบ่ น้ำสิเป็นอ้วนๆจ้ะเมื่อเมื่อกี้หลานพ่อแลเอาอัน ข้าวคั่วใส่เนาะบ่มีข้าวเบียร์จ้ะ ก็เลยเอาข้าวคั่วใส่ต้มไปนำ น้ำก็สิเป็นอ้วนๆจั่งซี้ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกัน ใส่ผักปรุงรสชาติกันเนาะ ใส่บักบวบลงไป เห็ดจ้ะ โอ้เต็มหม้อเลยเนาะ เห็ดหูหนูกับเห็ดฟาง ใส่ลงไปเลยเนาะ คนให้ผักลงไปอยู่ทางใต้จ้ะ ว่าสิแกงกินถ้วยเดียวเนาะใส่ไปใส่มาได้เต็มหม้อเลยจ้ะใส่นั่น อันนั้นเพิ่มอันนี้เพิ่มเนาะ มาทีนี้มาปรุงรสกัน ขาดบ่ได้เลย น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาแดกลงไป นัวๆ เพิ่มน้ำปูลงไปพร้อมจ้ะจะได้หอมๆ ใส่น้ำปูลงไปน้ำ จะได้หอมๆจ้ะ อร่อยแท้แน่นอนเนาะ เก่าก็เดิมเฮาจ้ะ สายนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละจ้ะผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะบ่ว่ากัน ใส่ลงไปเลย หมักนัวหน่อยนัวหลายตามชอบเลยจ้ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่น่ากินบ่ที่ไหน อ้วนรั่วเลยนะจ๊ะ สุดท้ายเราค่อยใส่ ผักขากับใบผักอีตูลาว ขอเพิ่มความนัวลงไปอีกจ้ะ พอละ อร่อยแล้วนะจ๊ะ โอ้อยากให้พี่น้องได้กินเนาะ หอมคัก คนข้างล่างขึ้นมาก่อนจ้ะเดี๋ยวเขามัน เบียร์มันจะติดก้นหม้อเนาะ มีลูกโดดก็ใส่ลูกโดดลงไปน้ำจ้ะ อันนี้ตำพริกใส่เผ็ดแล้ว ก็เลยบ่ใส่ลูกโดด นี่แหละ ชิมรสชาติอีกรอบนึงนะจ๊ะ เสร็จแล้ว หอมทะลุจอเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนสุดท้ายนะจ๊ะเนาะตอนใส่ผัก น่ากินบ่จ้ะ เห็นบ่ หอมทะลุจอ ตักให้เบิ่ง บวบสุกแล้วจ้ะ น่ากินมากมายนะจ๊ะเนาะ มาจากที่สุดท้ายแล้ว ทีเด็ดของเรา ผักขาลงไป หอมไปแปดบ้านพุ่นเด้อจ้ะประเทศนี้ ขอเก็บรูปงามๆก่อนนะจ๊ะ ผักอีตู มีผักกระแยงเนาะ โอ้ย เข้ากันเลย มาจากที่นี่ เก็บผักงามๆให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ หอม นี่ ปิดแก๊สเรียบร้อย หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว วางถ้วยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะขวมบ่ได้กินสำแล้วเนาะ นี่ ว่าจะเฮ็ดน้อยเดียวก็เต็มหม้อเลยจ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้เบิ่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะเป็นได หอมหวน ควนห่วยๆเลยจ้ะ เห็นบ่ น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย ขอเก็บรูปสวยๆนะจ๊ะ น่ากินบ่ นี่ แล้วพอแรกก็ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเด้อจ้ะ ไว้จังใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า